ครับสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งกันอีกเช่นเคย วันนี้ ผมก็ยังพาทุกท่านอยู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนยุโรปนะครับผมโดย 4 คู่ที่เราจะมาติวกันในวันนี้เป็น 4 คู่นี้ครับ โปแลนด์พบฮังการี อิสราเอลพบหมู่เกาะเฟโร ซานมาริโนพบกับอังกฤษและไอร์แลนด์เหนือพบกับอิตาลีนะครับผม โดยคู่แรกวันนี้ครับ โปแลนด์เปิดวอร์ซอเนชั่นแนลสเตเดียมเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของฮังการี ทั้งหมด 4 คู่นี้เตะในเวลา 02:45 เวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติเดี๋ยวเราไปดู ทั้ง 2 ทีมนะครับอยู่ในกรุ๊ป I นะครับผมโดยมีอังกฤษนะครับผม รั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้เตะ 9 นัดไม่แพ้ใครเลยชนะ 7 เสมอ 2 มี 23 แต้มนะครับผมอันดับ 2 เป็นโปแลนด์ อันดับ 3 เป็น อัลเบเนียนะครับอันดับ 4 เป็นฮังการีนะครับทีมเดียววันนี้นะอันดับ 5 เป็นอันดอร่าแล้วก็อันดับ 6 เป็นซานมาริโนนะครับผมทั้ง 2 ทีมเนี่ยเคยเจอกันมา 5 ครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นทาง โปแลนด์นะครับเก็บชัยชนะได้เหนือกว่าคือชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 นะครับโดยนัดล่าสุดเสมอ 3-3 นะครับผมบ้านฮังการีนะครับ มาดู 10 อันดับของเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับโปแลนด์ 10 อันดับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดบุกไปถล่มแอนดอร่า 4-1 นะก็ถือว่าใช้ได้สำหรับโปแลนด์ในนัดนี้นะครับ ทีมเยือนฮังการีนะครับฮังการีสถิติค่อนข้างย่ำแย่นะครับชนะแค่2นะครับเสมอ 4 แพ้ 4 แต่ว่านัดล่าสุดปลดล็อกนะครับชนะซานมาริโน 4-0 ก่อนหน้านั้น ไม่ชนะใครเลย ไม่ชนะใครเลยมา 2 นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โปแลนด์วันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับ ตัวหลักๆของโปแลนด์นะครับน่าจะมี วอชเซียเชสนี่คามิลกลิกนะครับผมคามิลจอสเวียตแล้วก็ มาเซสไรบุก บาโตสเบเรนสกี้นะครับผม แล้วก็หัวหอกโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้น่าจะมีตัวหลักน่าจะมีประมาณนี้สำหรับทางโปแลนด์นะครับผม โปแลนด์นัดนี้ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็จะได้ ยานเบนเนเรกแล้วก็ติโมติสนะครับปูเคสนะครับที่นัดแล้วไม่ได้ลงเนื่องจากโทษแบนกลับมา เสริมทัพให้โปแลนด์ในนัดนี้นะครับ ทางฮังการีนะครับฮังการีคาดว่านัดนี้น่าจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับโดยตัวผู้เล่นหลักๆของฮังการีก็จะมีอดัมแลงนะครับอดัมนากีอดัมลาไซนะครับ เอนเดรบ็อกกานะครับ โลอิกเนโกดานิเอลกอสด็อกนะครับประมาณนี้สำหรับ ของฮังการีนะครับผมฮังการี นัดนี้จะไม่มีวิลลี่เออร์บานนะครับแล้วก็ เปแตลูกาชีเนื่องจากบาดเจ็บนะครับผม ในนัดนี้เนี่ยคาดว่าโปแลนด์นะครับจะยังคงรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้ก็คือเก็บชัยชนะ ไปนะครับโดยโปแลนด์ในรอบคัดเลือกนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะไม่แพ้ใครเลยมา 6 นัดติด และใน 6 นัดนี้เนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะได้ไปอีก 5 ครั้งก็ถือว่าสถิติดีมากๆสำหรับโปแลนด์นะครับโดยมี 20 แต้มนะโปแลนด์นะรั้งอันดับ 2 รองจากอังกฤษที่มี 23 แต้มสวนทางกันกับฮังการีนะครับที่กลับมาเพิ่งกลับมาชนะหลังจาก ไม่ชนะใครเลยมา 2 นัดโดยเสมอกับอังกฤษแล้วก็แพ้ให้แอลเบเนีย 2 นัดก่อนนะครับถึงแม้ว่า ฮังการีเนี่ยก็จะหมดหวังที่จะเข้ารอบแล้วล่ะแต่ว่า นัดนี้ฮังการีก็คงจะเล่นเต็มที่เพื่อให้เกียรติคู่แข่งและตัวเองด้วยนะครับผม คู่ของโปแลนด์กับฮังการีก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ คู่ต่อมาครับอิสราเอลเปิดเซมิออฟเฟอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของหมู่เกาะแฟโรคู่นี้เตะเวลาเดียวกันครับ 02:45 เวลาบ้านเรานะครับทั้งคู่นะครับอยู่ในกลุ่ม F นะครับผมโดยมีเดนมาร์กนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้เตะ 9 นัดชนะ 9 ไม่แพ้ใครเลยเก็บ 27 นัด27 แต้มเต็มนะครับอันดับ 2 เป็นสกอตแลนด์นะครับ20 แต้มนะครับอันดับ 3 เป็นอิสราเอลนะครับ อันดับ 4 เป็นออสเตรียนะครับอันดับ 5 เป็นหมู่เกาะเฟโรทีมเยือนวันนี้นะครับแล้วก็อันดับ 6 เป็นมาลโดวายังไม่ชนะใครเลยมี 1 แต้ม รั้งตำแหน่งไว้นะครับผมทั้ง 2 ทีมนะครับเคยเจอกันและ 3 นัดก็เป็นทางอิสราเอลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดอย่างสวยสดงดงามนะครับผมปีนี้เจอกันครั้งหนึ่งเดือนกันยายนก็เป็นอิสราเอลนะครับถล่มหมู่เกาะเฟโรคาบ้านไป 4-0 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของอิสราเอลนะครับ 10 นัดล่าสุดของอิสราเอลชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ก็ถือว่าดูดีเลยดูดีใช้ได้นะครับผม แม้ว่านัดล่าสุดของอิสราเอลจะบุกไปแพ้ออสเตรีย 4-2 แต่ก่อนนั้นก็ ชนะมอลโดวา 2-1 นะก็ถือว่าโอเคสำหรับอิสราเอลนะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของหมู่เกาะแฟโรนะครับ 10 นัดล่าสุดของหมู่เกาะแฟโรแพ้ไป 8 ครับชนะไปได้แค่ 2 นะครับผมโดยนัดล่าสุดก็แพ้ให้เดนมาร์กนะครับบุกไปแพ้เดนมาร์ก 3-1 ก็ถือว่า ลำบากนะครับสำหรับหมู่เกาะแฟโรถ้าดูจากสถิตินี้นะครับแพ้ 8 นะครับผม อิสราเอลนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับผมโดยผู้เล่นหลักๆก็จะมี โอเฟียมาเซโนนะครับอิไลดาซานะครับอุนาซัมยู มานอโซโลมอน ดอเปเรสนะครับผมประมาณนี้สำหรับผู้เล่นอิสราเอลนะครับ ในนัดนี้นะครับจะไม่มีโดรอนไลเนอร์ เอยาโกลาซาเดนเกลเซอร์ และกาดี้คินยาเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับผม มาทางหมู่เกาะเฟโรวันนี้ครับว่าน่าจะมาในแผน 4-5-1 นะครับตัวผู้เล่นหลักก็จะมีไทเลอร์เจสันนะครับโรเน่โจนเซนนะครับกูนาวัตฮาม่านะครับโซวีวัตฮาม่า โยฮัน เอ็ดมุนสันนะครับผมฮันลู ฮันสันนะครับผู้เล่นหลักของหมู่เกาะเฟโรประมาณนี้นะครับผม นัดนี้จะไม่มีโยฮันชิมูเอ็ดมุนสันนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับนัดที่แล้วเป็นมีชื่อเป็นตัวจริงนะนัดนี้น่าจะไม่ได้ลงเนื่องจากแกเจ็บนะครับ ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าทั้ง2ทีมเนี่ยยังไงยังไงก็ตกรอบแน่ๆแต่ว่าทั้ง2ทีมก็ต้องเล่นเต็มที่นะเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับผมโดยนัดนี้คาดว่าเจ้าบ้านอิสราเอลน่าจะเก็บชัยชนะในบ้านไปได้นะครับถึงแม้ว่า นัดล่าสุดเนี่ยจะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่2นัดจาก5นัดนะครับ ล่าสุดแพ้ให้ออสเตรียแต่ว่าทางทีมเยือนหลังๆมาฟอร์มตกนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครเลยมา3นัดติด แล้วก็อิสราเอลเนี่ย ก็ยังเป็น หนึ่งในไม่กี่ทีมนะในรอบคัดเลือกนี้ที่เน้นแต่เกมบุกและในนัดนี้คาดว่าเขาน่าจะบุกเต็มกำลังในบ้านตัวเองเพื่อแฟนๆของพวกเขาอย่างแน่นอนแล้วก็สถิติที่เจอกันนะครับ เป็นอิสราเอลที่เก็บชัยชนะไปได้หมดเลยนะ สำหรับ คู่ของอิสราเอลหมู่เกาะเฟโรก็เป็นประมาณนี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับซานมาริโนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอังกฤษคู่นี้ก็เตะเวลา 02:45 เวลาบ้านเรานะครับ ทั้งคู่นะครับอยู่ในกรุ๊ป I นะครับโดยมีอังกฤษนะครับรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้เตะ9นัดชนะ7เสมอ2ไม่แพ้ใครเลยมี23แต้มนะครับอันดับ2เป็นโปแลนด์นะครับอันดับ3เป็นอัลเบเนียอันดับ4เป็นฮังการีนะครับอันดับ5เป็นแอนโดราและอันดับ6บ๊วยเป็นซานมาริโนทีมเจ้าบ้านวันนี้นะครับเตะ9นัดแพ้9นัดมี0แต้มนะครับผม หรือว่าหนักหนาอยู่นะทั้ง2ทีมนะครับอังกฤษกับซานมาริโนเนี่ย5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทางอังกฤษนะครับที่เก็บชัยชนะ ไปได้อย่างสวยสดงดงาม5เม็ด ทุกนัดนะครับผมไม่แพ้เลย ก็ดูทรงแล้วอังกฤษก็น่าจะชนะนะครับนัดนี้นะเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของซานมาริโนนะครับ ก็เป็นตามคาดนะครับ10นัดแพ้10นะครับผมนัดล่าสุดโดนฮังการีอัด 4-0 ก็ถือว่า สถิติซานมาริโนก็ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับสำหรับซานมาริโนนะ มาดู10นัดล่าสุดของอังกฤษไม่แพ้ใครเลยครับชนะ6เสมอ4นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนแอลเบเนียชนะไป 5-0 ถือว่าสวยสดงดงามสำหรับอังกฤษนะครับ นัดนี้อังกฤษครับคาดว่าน่าจะมานัดนี้ซานมาริโนนะคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-2 นะครับโดยตัวผู้เล่นหลักๆของซานมาริโนก็จะมีมานูเอล บัตติสนีนะครับผมเอนริโก โกลินุชีนะครับไฟบิโอ โทมันซินี อันเดรีย กรันโดนีนะครับประมาณนี้สำหรับผู้เล่นตัวหลักๆของซานมาริโนนะครับผม นัดนี้จะไม่มีเดวิดโทมันซินีนะครับเจ็บนัดล่าสุด จากนัดล่าสุดที่ไปเจอฮังการีมานะครับผม มาดูทางฝั่งอังกฤษคาดว่าน่าจะมาในแผนนะ4-3-3 นะครับวันนี้ ตัวผู้เล่นหลักๆของอังกฤษวันนี้ก็น่าจะมีจอร์แดนฟิกฟอร์ดผู้รักษาประตูนะครับ แฮร์รี่เคนนะครับฟิลโฟเดนราฮิมสเตอร์ริงจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเบนชิเวลนะครับคายวอลเกอร์แฮร์รี่แม็กไกวร์ประมาณนี้สำหรับ ตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของอังกฤษนัดนี้อังกฤษจะไม่มีมาคัตแรชฟอร์ดกับดิแคนไรส์ครับเจ็บส่วนริสเจมเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ลงเนื่องจากนัดที่แล้วปะทะกันหนักในนัดที่เจอแอลเบเนียนะครับน่าจะเจ็บนะ อังกฤษ จะเดินทางไปเซราวัลเล่นะครับเพื่อพบกับซานมาริโนในรอบ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับและดูจากรูปเกมและฟอร์มการเล่นนะก็ไม่ต้องสงสัยแหละครับว่ายังไงยังไงอังกฤษก็ชนะแน่ๆนะครับนัดนี้ เกเรตเซาเกตก็น่าจะสบายใจได้น่าจะพักตัวผู้เล่นหลักกันนะครับแล้วก็ให้ผู้เล่นสำรองลงบ้างเนื่องจากนัดนี้เนี่ยอังกฤษจ่าฝูงเนี่ยก็ต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ ในเกมนี้นะซึ่งซานมาริโนก็คงหมดหวังแล้วล่ะเป็นทีมบ๊วยนะโดยสถิติแพ้10 นัดติดเสียไป36ประตูและทำได้เพียงประตูเดียวโดยพื้นฐานแล้วก็คงจะไม่มีอะไรมาต้านทานทัพอังกฤษในนัดนี้แน่นอนนะครับผมก็คู่ซานมาริโนกับอังกฤษก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูคู่สุดท้ายนะครับผม ไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิตาลีคู่นี้ก็เตะตี 2:45 เวลาบ้านเรานะครับโดยที่ทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม C นะครับมีอิตาลี ทีมเดียวนี้เป็นจ่าฝูงมี15แต้มนะครับจาก7นัดชนะ4เสมอ3นะครับอันดับ2เป็นสวิตเซอร์แลนด์มี แต้มเท่ากันนะครับแต่ประตูได้เสียแย่กว่าอันดับ3เป็นทีม เจ้าบ้านวันนี้นะครับไอร์แลนด์เหนือนะครับมี8แต้มจาก7นัดชนะ2เสมอ2แพ้3นะครับอันดับ4เป็นบัลแกเรียแล้วก็อันดับ5เป็นลิทัวเนียนะครับผมทั้งคู่เคยเจอกัน4นัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันเนี่ยนะครับ ก็เป็นทาง อิตาลีนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าคือ3นัดนะครับ ชนะ3เสมอ1นะนัดล่าสุดก็เป็นชัยชนะในบ้านของอิตาลีนะครับ 2-0 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุด ของไอร์แลนด์เหนือนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับชนะ4เสมอ2แพ้4นัดล่าสุดก็เพิ่ง ปลดล็อกนะครับชนะลิทัวเนียในบ้าน 1-0 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของทางทีมเยือนอิตาลีนะครับอิตาลีเนี่ย ฟอร์มก็ค่อนข้างหนักไปทางเสมอนะเสมอ6แต่แพ้แค่1เองนะครับชนะ3นัดล่าสุดเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 นะครับก่อนนั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบลเยียมชนะไป 2-1 ก็ถือว่าดูดีสำหรับอิตาลีนะ นัดนี้ไอร์แลนด์เหนือคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับโดยตัวผู้เล่นหลักๆของไอร์แลนด์เหนือก็น่าจะมี จอห์นนี่อีแวนนะครับเชนเฟอร์กูสันนะครับสตีเวนเดวิสนะครับสจวตดัลลัสนะครับผมประมาณนี้สำหรับทางไอร์แลนด์เหนือนะครับผม ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับสำหรับไอร์แลนด์เหนือนัดนี้ก็ถือว่า ช้อปปิ้งผู้เล่นลงได้ทุกคนนะครับอิตาลีนะครับนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับโดยตัวผู้เล่นหลักๆของอิตาลีนะก็จะมี เลโอนาร์โด โบนุชชีนะครับจอร์จินโญ่นะครับ โรเลนโซนะครับฟรานเชสโกเซบี้นะครับผู้รักษาประตูก็ยังเป็นจาราจิดอนารุม่านะครับผมและมีอินซิเย่ผู้รักษาผู้เล่นตัวหลักๆของอิตาลีน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทางอิตาลีเนี่ยจะนัดนี้จะไม่มี นิโคโล ซานิโอโลนะครับลอเรนโซ ปิยากินีนะครับ มาโก เวรัตตินะครับชิโร่ เอมโบมิเล่นะครับ จอร์โจ คิเอลินีครับเนื่องจากทั้งหมดนี้บาดเจ็บนะครับผู้เล่นเจ็บเยอะสำหรับอิตาลีนะนัดนี้ซานมาริโนจะเจอกับอิตาลีที่มีสถิติไม่แพ้ใครเลยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับผมส่วนทางซานมาริโนเองเนี่ยก็เพิ่งปลดล็อกจากการชนะลิทัวเนีย 1-0 ในบ้านหลังจากที่ไม่ชนะใครเลยมา 3 นัดติดนะครับส่งผลให้ทีม ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยตก มี 8 แต้มนะตกเป็นอันดับ 3 รองจากอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์นะครับในนัดนี้คาดว่าอิตาลีนะครับจะบุกมาเก็บ 3 แต้มจากซานมาจาก ไอร์แลนด์เหนือนะครับเนื่องจากการพบกัน 4 ครั้งล่าสุดเนี่ยอิตาลีไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับและนัดนี้สำคัญสำหรับอิตาลีนะครับเพื่อเก็บแต้มหนีห่างสวิตเซอร์แลนด์ที่แต้มเท่ากันเพื่อที่จะได้รั้งตำแหน่ง อันดับที่ 1 ของกลุ่มในรอบคัดเลือกแล้วก็จะได้ไม่ต้องเพลย์ออฟในรอบถัดไปนะครับผมสำหรับคู่ของไอร์แลนด์เหนือและก็อิตาลีเป็นประมาณนี้นะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้ครับผมก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ